พยาบาลจันทร์เพ็ญ ก่อนหน้าที่พี่ชายของผมจะป่วยนั้น ตัวผมไม่เคยมาที่โรงพยาบาลประจำจังหวัดมาก่อนเลย เคยแต่ได้ยินคนแถวบ้านเล่ากันมาว่า โรงพยาบาลประจำจังหวัด เขาเรียกกันว่าโรงฆ่าสัตว์ ใครเจ็บ ใครป่วย ไปถึงโรงพยาบาล หากได้นอนแอดมิท แล้วเป็นอันต้องตาย ไม่ต่ำกว่าครึ่ง สถานที่ เครื่องไม้เครื่องมือ และบุคลากรทางการแพทย์ ไม่ค่อยเพียงพอต่อจำนวนคนไข้ที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่กระนั้นเมื่อพี่ชายป่วยหนักด้วยโรคมะเร็งปอด การรักษาที่โรงพยาบาลชุมชนก็ย่อมไม่เพียงพอ หมอจึงต้องส่งตัวต่อมารักษาที่นี่ เช่นเดียวกันกับโรงพยาบาลรัฐทั่วไป พี่ชายผมนอนในห้อง รวมกับผู้ป่วยเรื้อรัง เหมือนกันกับอีกหลายคน พี่ชายเป็นคนเดียวที่ไม่ได้สตินาน และต้องใส่เครื่องช่วยหายใจ ญาติผู้ป่วยเตียงอื่นๆ เดินไปเดินมา ก็จะแวะเวียนมาถามอยู่บ่อยๆ ว่าป่วยเป็นอะไร ทำนองเล่าระบายความทุกข์ให้กันฟัง ผมอยู่ว่างๆเบื่อๆ ก็หาเรื่องชวนคนนู้นคนนี้คุยไปเรื่อย ช่วงเวลานั้นที่ผมได้ยินเรื่องเล่า เกี่ยวกับพยาบาลห้องดับจิต ที่ชื่อจันเพ็ญ ตายไปเมื่อหลายเดือนก่อน ว่ากันว่าพยาบาลจันเพ็ญเคยเป็นพยาบาลที่ใจดีมาก หน้าตาสวย อายุราวๆ สี่สิบเจ็ด ปี เวลามีคนไข้เสียชีวิตตอนกลางคืน บางทีญาติคนที่เสียใจ ขวัญเสีย ทำอะไรไม่ถูก พยาบาลจันเพ็ญก็จะคอยช่วยเหลือ ดูแล ประสานงาน ทั้งเรื่องการพาไปที่ตึก สิบหก ซึ่งเป็นตึกที่ทำธุระจัดการศพ ทั้งอาบน้ำศพและฉีดฟอร์มาลีน ระหว่างทางเดินตึกผู้ป่วยไปตึก สิบหก นี่แหละครับ ที่เขาเล่ากันให้แซด เพราะระยะทางระหว่างตึกผู้ป่วยไปถึงตึก สิบหก นั้น ตั้งอยู่เกือบหลังสุดของโรงพยาบาล การจะเดินไปในตอนกลางวันนั้นไม่มีปัญหา จะมีบ้างก็แดดแรง อากาศร้อน แต่หากเป็นตอนกลางคืนล่ะคุณเอ๋ย นอกจากอากาศจะหนาว เย็นเยือกถึงกระดูกแล้ว ไฟทางที่ตั้งเสาห่างๆ ก็ติดวบวบแวบแวบ นั่นแหละที่ว่า บางคนเดินตามพนักงานเวรเปลไม่ทัน หรือตามญาติที่เสียชีวิตมาเองทีหลัง มักจะได้ยินเสียงฝีเท้า ของรองเท้าคัชชูส้นเตี้ย เดินไล่หลังมาดังต๊อก ต๊อก สม่ำเสมอ ไกลเข้ามาเรื่อยๆ จนกระทั่งเดินแซงหน้าไปนิดหนึ่ง ทำนองให้เดินตามเธอนั่นแหละ คุณต้องยอมให้เธอเดินไปส่งจนถึงตึกสิบหก ตามที่เธอตั้งใจ แล้วจึงจะหายตัวไปเงียบๆ ว่ากันว่าอย่าได้หันไปคุยกับเธอ ให้เดินตามห่างๆ อย่าหยุด อย่าหนี อย่าให้เธอเสียความตั้งใจ เพราะยังไง เธอก็จะเดินตามไป พาคุณกลับมาที่ตึกสิบหกอยู่ดี ผมฟังเรื่องนี้ทีแรกก็รู้สึกว่าน่ากลัวมาก แต่ยังไม่คิดว่าจะเกี่ยวข้องกับตัวเองอย่างไร จนกระทั่งคืนหนึ่ง เป็นช่วงที่ผมสลับเวรกับแม่ผม ส่วนผมนั้นออกไปธุระที่อำเภอใกล้ๆ แต่ระหว่างทางขากลับ มีโทรศัพท์โทรเข้ามา พอรับสาย แม่ก็ร้องไห้โฮ บอกว่าพี่ชายของผมเสียแล้ว ตั้งแต่เมื่อราวชั่วโมงที่แล้ว หมอช่วยเต็มที่ แต่ก็ไม่ฟื้น ตอนนี้กำลังจะพาไปฉีดฟอร์มาลีนที่ตึกสิบหก ตัวผมใจร่วงวูบ แล้วรีบตั้งสติ กดโทรบอกพ่อที่บ้าน พลางขับรถไปที่โรงพยาบาลอย่างเร็วที่สุด เพราะเป็นห่วงแม่ เมื่อมาถึงโรงพยาบาล ผมรีบลงจากรถ กึ่งวิ่ง กึ่งเดินไปตามทางเดินไปตึกสิบหก ที่ว่าอยู่หลังโรงพยาบาล ทางไกลและมืดจริง ยิ่งไกลเข้าไปอีก เมื่อคิดว่าแม่ที่หัวใจสลาย กำลังรออยู่ปลายทางนั้น ยิ่งรีบ ยิ่งเหมือนจะไม่ทันใจ แล้วผมก็เดินไปถึงบริเวณที่ไฟทางติดติดดับดับ บรรยากาศเย็นยะเยือก ไอเย็นเคลื่อนผ่านแขน เหมือนมีกลุ่มหมอก ชื้น ไหลวนบริเวณนั้น ผมเริ่มได้ยินเหมือนเสียงฝีเท้าคนเดินตามมา เป็นเสียงรองเท้าคัชชูส้นเตี้ย ก๊อก ก๊อก ดังเร่งเข้ามาใกล้เรื่อยๆ ผมขนลุกซู่ แต่ยังจ้ำเดินต่อไป ใจเต้นโครมครามเหมือนจะหลุดออกจากอก จำได้ที่เขาว่ากันว่า ต้องปล่อยให้เธอเดินแซงไป แล้วเดินตาม แต่ใจผมร้อนรนจนทำอะไรไม่ถูก ยังคงเดินจ้ำในจังหวะเดิม ไม่อยากเห็น ไม่อยากเจอ อยากไปหาแม่ให้เร็วที่สุด แต่ทางก็มืดมาก วิ่งไปก็กลัวสะดุดล้ม เลยต้องจ้ำจ้ำ แต่ในที่สุด เสียงเดินก๊อกก๊อกก็ตามมาทัน ผมเย็นเยือกไปทั้งตัว เมื่อได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆข้างๆตัว เป็นเสียงผู้หญิง ไปฟังเรื่องพยาบาลจันทร์เพ็ญมาสิท่า เธอว่าทำเอาผมงง เลยหันไปดู พบว่าเป็นพี่พยาบาลหน้าตาท่าทางใจดีคนหนึ่ง ไม่ต้องกลัวพี่หรอก พอดีพี่ก็จะไปตึกสิบหกเหมือนกัน เลยรีบเดินมานี่แหละ เผื่อคุณไปไม่ถูก เดินมามืดๆ หลงกันไปหลายคนแล้ว ผมถอนหายใจโล่ง แล้วก็ยิ้มออก กระนั้นก็ยังต้องเร่งเดิน พี่ชายผมเสีย แม่ผมอยู่คนเดียว ผมเป็นห่วงแม่นะครับ อืม พี่เข้าใจ ไป รีบไปกันนะ ที่พยาบาลว่า กระทั่งมาถึงตึกสิบหก ผมเห็นคนกำลังมุงมุงกันอยู่ และตกใจที่เห็นแม่กำลังถูกอุ้มมาวางบนม้านั่งใกล้ๆ มีคนโบกพัดวีให้ และบางคนโบกแอมโมเนียที่จมูก แม่คงเป็นลมไปแล้ว แม่ ผมร้องเรียกจะวิ่งเข้าไปหาแม่ แต่พี่พยาบาลรีบดึงไว้ เดี๋ยวมาทางนี้ก่อน แม่คุณมีคนช่วยดูเยอะแล้ว คุณลองมาทางนี้ ผมพยายามจะแย้ง แต่ก็เข้าใจว่า คงอยากให้ดูศพพี่ชาย หรือไปเซ็นเอกสารอะไรแทนแม่ เลยรีบเดินตามไป กระทั่งเห็นศพพี่ชายนอนอยู่บนเตียง ผมก็น้ำตาร่วง แต่พี่พยาบาลก็ยังดึงให้เดินเลยเตียงไปอีก และไปหยุดที่เตียงข้างๆ ศพวันนั้นใส่เสื้อผ้าคุ้นตาพิกล แล้วก็ต้องสะดุ้งเฮือกเมื่อเห็นใบหน้าศพชัดเจน คุณขับรถเกิดอุบัติเหตุระหว่างที่รีบมาที่นี่น่ะ เธอว่าพลางแตะไหล่ผมเบาๆอีกครั้ง พี่มาส่งได้เท่านี้นะคะ ยินดีที่ได้พบกัน เธอว่าก่อนค่อยๆเลือนหายไป และเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น ก็มีเพียงเท่านี้